สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับ เครื่องนี้มาในอาการเมนบอร์ดช็อตเปิดไม่ติดนะครับ ก็เมนบอร์ดก็จะมีลักษณะนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับ ที่อยู่บนตัวเมนบอร์ดนะครับ รวมถึงตัว ซี พี ยู ด้วยที่เป็นตัวโปรเซสเซอร์นะครับ ที่ทำในเรื่องของการประมวลผลการทำงานต่างๆนะครับผม ทีนี้ในอาการเปิดไม่ติดเนี่ยเราจะเช็คผ่านตัวฟิวส์นะครับฟิวส์หรือตัวชุด PPbus นั่นเองนะครับ ชุด PPbus ตรงนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเวลามีเกิดการช็อตนะครับ ชุดนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเสียก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ ไล่นะครับ ระบบก็มาเจอชุดที่เป็น PPbus เนี่ยเกิดการช็อตอยู่นะครับ ก็ทำการ หาจุดที่เสียนะครับ ก็ไปเจอตรงที่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงตัว speaker นะครับที่ เกิดการช็อตอยู่ก็อาจจะมาจากตัวฝุ่นนะครับ ที่ลงไปโดนอุปกรณ์แล้วมันเกิดการลัดวงจรนะครับแต่ก็แก้ไขกลับมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่อง MacBook เอ สองหนึ่งห้าเก้า หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เปิดไม่ติดก็สามารถนำเข้ามา ให้ทางร้านเช็คได้นะครับ ร้าน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ